โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดอีกรอบหนึ่งกัดไม่ออก อืม ครับลูก Hello Q. Okay, hello. My cat uh my cat I don't know. Anyway, he hurt. อืม รู้สึกว่าเขาจะสะอึกนะ Like he has swollen. อันบยา ไหนดูสิลูก ไหนดูดิ มันเป็นยังไงบ้างครับ ทั้งวันเพิ่งได้กินข้าวนะนี่ ไปตั้งแต่เมื่อวาน ไปตั้งแต่เมื่อคืนวาน เพิ่งกลับบ้านเอาตอนคืนเนี้ย ยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ twenty-four hours that he came back. He is very he is very hungry. I think he has a stomach ache. He has stomach ache. อืม ไหนดูอาการหน่อยสิลูก มีแค่สองซองนะวันนี้หมด หมดแล้วคือหมดเลยนะ คุณสุขสันต์ มีแมวต้องมีโอ <laughs> ใช่ค่ะ เป็นยี่ห้ออื่นเขาก็ไม่กินนะ ใครใครคุณสุขสันต์เคยมีแมวไหมทำไมเขารู้สึกสะอึกอ่ะ เนี่ยวันนี้พูดไม่ออกเสียงนะ อาการปกติผิดปกติของวันนี้ลงมาคือ พูดไม่ออกเสียงเขาเป็นแมวจร และแต่เขาจะลงมากินข้าวเป็นเวลา ก็จะลงมาหาคุณครูเป็นเวลา เนี่ยมาวันนี้พูดไม่มีเสียงเลย แล้วก็เหมือนกับ พออุ้มขึ้นมาปุ๊บเขาจะอ้วกเลยอ่ะ ปกติไม่ได้เป็นแบบนี้ เหมือนเหมือนเขาเป็นอะไรอยู่ในท้องในคอเขาหรือเปล่า เฮ้ย หมดแล้ว อ่าหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว มีสองอันเองวันเนี้ย ถ้าวันที่ป่วยเนี่ยได้กินเยอะ หาห้าหกอันหน่อย ห้าหกซอง <laughs> แม่จะบีบยังไงมันก็ไม่ออกแล้วลูก เนี่ยบีบยังไงมันก็ไม่ออก <laughs> มันหมดจริงๆ สงสารว่ะ สงสารจังเลยอ่ะ แม่บีบยังไงมันก็ไม่ออกนะเนี่ยแม่จะหาที่ไหนให้กินได้อะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงมันหล่น อ่ะ นั่นน่ะ มีอาการเหมือนจะแบบ จะสำรอกอยู่ตลอดเลยอ่ะนั่นน่ะ หนูเป็นอะไรครับลูก นั่น เห็นไหมคะทุกคน เห็นไหมคะอาการของเขาอ่ะ